เพื่อนๆ คะ
ทิชชู่ราคาถูกมักจะไม่ได้มาตรฐาน อาจปนเปื้อนสารเคมีอันตราย ทำร้ายผิวและเป็นภัยต่อสุขภาพ เลือกใช้ทิชชู่ที่สะอาดและปลอดภัย เพื่อตัวคุณเองและคนในครอบครัวค่ะ เอารูปเด็กทารกมาใส่ในรูปให้เราหลงเชื่อว่าอ่อนโยน หนีให้ไกลค่ะ หลอกลวงทั้งนั้น ดูยังไงว่าทิชชู่ที่เราซื้อมาปลอดภัยหรือเปล่า หนึ่ง มีชื่อที่อยู่ของผู้ผลิต กรณีทิชชู่นำเข้าจะต้องมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผู้นำเข้าด้วย ไม่มีคือทิชชู่เถื่อนค่ะ สอง ระบุมาตรฐานการผลิตทิชชู่ ของไทยคือมอกและอย ถ้าทิชชู่นำเข้าก็ต้องระบุมาตรฐานของประเทศผู้ผลิตค่ะ ผู้นำเข้าก็ต้องเอามาขอมอกและอยด้วย ไม่มีมอกไม่มีอย คือทิชชู่เถื่อนค่ะ สาม ทิชชู่ที่ไม่มีมอกไม่มีอย อย่าเอามาเช็ดหน้า อย่าเช็ดปาก อย่าเช็ดตามผิวหนังนะคะ อันตรายค่ะ อย่าเห็นแก่ทิชชู่เถื่อนราคาถูกนะคะ อันตรายมากค่ะ ถ้าเผลอสั่งซื้อมาก็ส่งคืนไปเลยค่ะ ดิฉันแนะนำตอนคืนของนะคะ ให้เหตุผลกับแอปว่า ไม่ต้องการสินค้านี้แล้ว หรือไม่ก็เปลี่ยนใจ เหตุผลอื่นร้านค้าจะปฏิเสธ